สวัสดีครับนะครับขณะนี้ผมก็ยืนอยู่ที่หน้าโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนนะครับและด้านหลังนะครับก็คือแทรมนะครับซึ่งเป็นฝีมือจากนักศึกษานะครับจากมหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นสำหรับแทรมนี้นะครับก็จะนำมาจัดแสดงในเทศกาลอีสานสร้างสรรค์ 2022 นะครับหรือว่าอีสาน Creative Festival 2022 นะครับซึ่งจะจัดอยู่ที่ทั้งที่ย่านกังสดาลและย่านศรีจันทร์ สำหรับแทรมทั้ง 2 ตู้นะครับจะถูกขนย้ายมาจากโรงงานของบริษัทช.ทวีจำกัดมหาชนนะครับมาจัดแสดงที่หน้าโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนนะครับตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 6 มีนาคมนี้นะครับ ครับนี่เป็นบริเวณด้านหน้านะครับ ครับแล้วก็ตอนนี้นะครับ ตัวรถลากนะครับได้เคลื่อนออกแล้วนะครับตอนนี้แทรมได้ถูกวางบนฐานของรถเครนแล้วนะครับ นิทรรศการนี้นะครับ นำเสนอต้นแบบรถไฟฟ้ารางเบาที่กำลังจะมาวิ่งให้บริการจริงในอนาคตเป็นสื่อกลางในการเล่าเรื่องระบบการขนส่งสาธารณะของเมืองขอนแก่นที่จะเกิดขึ้นเช่นโครงการแทรมน้อยรอบบึงแก่นนครนะครับโครงการ LRT และโครงการสมาร์ทสองแถว ซึ่งจะสร้างการเปลี่ยนแปลงและโอกาสทางเศรษฐกิจและการพัฒนาเมืองอย่างยั่งยืนนั่นเองนะครับ ใช้เครน 2 ตัวในการยกนะครับเพื่อนำมาจัดแสดงที่หน้าโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนนะครับเพื่อมาให้พี่น้องประชาชนได้รับชม ก่อนนำมาวิ่งจริงนะครับ ครับแล้วก็ตอนนี้นะครับ แทรมได้สัมผัสพื้นถนนหน้าโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับตัวนี้เป็นฐานล้อนะครับ ของตัวแทรม นี่เป็นแค่หนึ่งใน 2 ตู้ของแทรมนะครับที่จะมีการยกมาจัดแสดงบริเวณหน้าโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนนะครับสำหรับการเทศกาลอีสานสร้างสรรค์นะครับก็จะจัดตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์ถึง 6 มีนาคมนี้นะครับก็มีทั้งบริเวณย่านกังสดาลและก็ย่านศรีจันทร์นะครับมีกิจกรรมมากมายนะครับเช่น projection mapping นะครับการเสวนาต่างๆนะครับผมการจัดแสดงผ้าหรือว่าการจัดแสดงของหมอลำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็มีนะครับถ้ายังไงก็ติดตามไป ชมในเพจของอีสาน Creative Festival ได้เลยนะครับ